โรงพยาบาลสัตว์ที่ดีเพชร เราใส่ใจทุกรายละเอียดทั้งสุขภาพของสัตว์เลี้ยง และสภาพแวดล้อมของการดูแล เพราะทุกชีวิตที่เข้ามาไม่ได้ต้องการแค่การรักษา แต่ต้องการความสบายใจ กลิ่นไม่พึงประสงค์อาจทำให้การทำงานไม่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญ กลิ่นเหล่านี้มักเกิดจากการสะสมของแบคทีเรีย และเชื้อโรคในอากาศที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว นี่คือตัวช่วย Hygienic Air System เป็นเทคโนโลยีอิเล็กโทรไลต์โอโซน ทำงาน 24 ชั่วโมงช่วยฆ่าเชื้อไวรัสแบคทีเรียและดับกลิ่นภายในห้อง ควบคุมระดับความเข้มข้นของโอโซนไม่เกิน 0.1 ppm ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง ทำให้อากาศสดชื่นขึ้น หายใจได้โล่งขึ้น การทำงานที่ดีเริ่มต้นจากสภาพแวดล้อมที่ดี Hygienic Air System คืนความสดชื่นให้ทุกลมหายใจเพื่อน้องๆ และทุกหัวใจที่ดูแล